ไม่กล้ามีแฟนเพราะกลัว แรด ส่วนใหญ่กลัวกลัวเพราะอะไร ไม่เคยทำ แล้วพอทำแล้วเป็นไง
มันคือคุกทางความคิด คุกที่จำกัดชีวิตเราไว้
พี่สร้างครอบครัวให้พี่มีความสุขหนูเห็นพี่เป็นไอดอล สวัสดีครับพบกับผมโค้ชจ๋ายนะครับและเรื่องเล่าหมอเทวดาวันนี้เรามีควันหลงเรื่องราวของความรักนะครับในเทศกาลแห่งความรักมาบอกเล่าให้ฟังกันครับมีน้องสาวคนหนึ่งครับหน้าตาน่ารักเลยทีเดียวเธอมาหาผมด้วยมีปัญหาว่าเวลาที่คบกันเป็นเพื่อนมีคนรู้ใจเนี่ยนะครับเราเขาจะไปด้วยกันได้ดีมากๆเลยแต่ครั้งเมื่อสองคนตกลงว่าจะคบหาเป็นแฟนกันปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือฝ่ายน้องครับน้องสาวคนนี้นะครับจะเริ่มเกิดอาการครับเริ่มอึนอึนมึนมึนงงงงฝ่ายชายโทรมาติดต่อมาไม่รับไม่ติดต่อกลับไม่หือไม่อือไม่โน่นไม่นี่แล้วก็ค่อยๆหายไปเจ้าตัวเองครับก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นปัญหาหนักมากเพราะว่าอายุอานามก็ไม่ใช่น้อยแล้วเขาเขาเรียกว่าเหงาแล้วครับตอนนี้เหงาแล้วนะครับอยากมีคนรู้ใจอยากมีคนที่ใช้คำว่าแฟนแล้วนะครับทำยังไงดีนะครับยามสตรีมีปัญหานะครับเวลางานของโค้ชจ๋ายเลยทีเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นครับเรานั่งคุยกันน่าตกใจมากๆครับเพราะว่าพอเราเจาะลึกลงไปในจิตใต้สำนึกเจาะลึกลงไปในเหตุการณ์ในอดีตสิ่งที่เจอก็คือตอนที่น้องเขายังเป็นเด็กครับค่ำคืนคืนนึงครับเขาปวดท้องฉี่นะครับออกมาเข้าห้องน้ำแล้วบังเอิญไปได้ยินแม่ตำหนิพี่สาวที่ถูกจับได้ว่าแอบไปมีแฟน แล้วก็โดนตำหนิเป็นการใหญ่เลยครับแรดนั้นเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหถูกตำหนิแล้วสิ่งนี้ครับคำพูดคำนี้ครับมันฝังลงไปยังจิตใต้สำนึกของน้องสาวคนนี้พอพอมันเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บจิตใต้สำนึกจะบอกทันทีครับว่าแฟนมีแฟนเท่ากับแรด มีแฟนเท่ากับแรดและนี่คือเหตุผลว่าพอตกลงกันเป็นแฟนปุ๊บน้องเขาจะค่อยๆนะครับทำตัวเองนะครับให้กลายเป็นอากาศธาตุนะครับค่อยๆหายไปหายไปหายไปแล้วก็ หายไปเลยนะครับและนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณเคยมีอาการอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับพอตกลงกันเป็นแฟนแล้วตัวเราจะรู้สึกมัน มัน นู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆอะไรแบบนี้ครับถ้าเกิดมีวิธีการแก้นะครับง่ายมากเลยนะครับคุณแค่เลื่อนฟีดของคุณขึ้นมาแล้วสแกน คิว อาร์ Code แล้วคุยกับแอดมินผมนะแล้วเดี๋ยวเราจะได้คุยกัน <laughs> เราเดี๋ยวผมจะดูแลตรงนี้ให้วันนี้ครับไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับที่มันเป็นปัญหาใหญ่เพราะเราไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหา แต่ครั้งที่เรารู้ว่ามันเป็นปัญหาครับปัญหานั้นถูกแก้ไปแล้วครึ่งหนึ่งเหมือนอย่างน้องสาวคนนี้นะครับที่ตอนแรกไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาเกิดจากอะไรนะครับแต่พอรู้ว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วว่าต้องแก้ปัญหารู้ว่าเป็นปัญหาแล้วปัญหานั้นถูกแก้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับที่เหลือครึ่งหนึ่งก็นะครับมันก็จะง่ายขึ้นแล้วที่เหลือครึ่งหนึ่งก็ สแกน คิว อาร์ Code แล้วมาเจอกัน <laughs> นะครับก็วันนี้ครับฝากเอาไว้นะครับว่าปัญหาที่ยังหาไม่เจอมันจะเป็นปัญหาใหญ่แต่ปัญหาที่หาเจอแล้วมันจะถูกแก้ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์อันนี้สำคัญมากๆและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้ครับพบกันใหม่ในคลิปถัดไปเราจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องราวเด็ดๆอะไรมาเล่าให้ฟังติดตามชมในคลิปถัดไปครับแล้วก็ที่สำคัญเลย กด subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อซึ่งกันและกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ